สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะหลังจากที่เรามาหาสถานที่ในการทดสอบระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเจ้า D-Max สองพันยี่สิบสอง นะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรขับเคลื่อนสี่ล้อนะนี่เราก็ได้สถานที่แล้วนี่สถานที่จริงนะไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะนี่เละแล้วตอนนี้ นะตรงนี้น่าจะเละสุดแล้วนะ ในบรรดาที่เราขับหาเมื่อกี้นะ ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำขังนะน้ำฝั่งนู้นไหลมาฝั่งนี้นะแล้วก็ขัง มันไม่ไหลไปลงร่องนั่นนี่ผมลองถอยมาแล้วว่าเมื่อกี้ใช้โฟไฮดูมันก็น่าจะลำบากอยู่ นะไม่รู้จะต้องใช้รถไถลากหรือเปล่านะคลิปนี้ก็มาลองดูกันนะ D-Max ทดสอบขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะในทางแบบน้ำขังเละๆดินโคลนดูดๆแบบนี้นะ ว่าจะเป็นยังไง ขึ้นไหวหรือเปล่าต้องใช้โหมดไหนถึงจะขึ้น นะ ก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ ก็ลองเหยียบลองอย่างด้วยนะข้างเออมันก็ยังแข็งๆอยู่ นะการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มีน้ำหนักบรรทุกนะลมยาง ล้อหลังแปดสิบห้านะ ล้อหน้าสี่สิบอาจจะมีผลต่อการจับ การสัมผัสพื้นนะการสลัดโคลนอะไรพวกนี้มีผลหมด นะถ้าใส่ลมอ่อนๆเนี่ยมันก็จะขับง่ายกว่านะ แต่ถ้าลมแข็งเนี่ยหน้ายางมันจะไม่ค่อยเกาะ นะเอาเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าไปได้หรือเปล่านะครับ เสียดายนะโชเฟอร์สาวไม่ได้มานะจะได้เห็นแบบหลายๆหลากหลายมุมมองนะแต่ว่านี่ก็ดูมุมข้างๆไปก่อนแล้วกัน นะรอบแรกผมก็ใช้เอ่อ สอง เอช นะครับ สอง เอช หน้าไม่ขึ้นนะผมมองว่า นะผมจะไม่ให้มันกระฉูดเละเทะ นะ น่าจะโดนไดโอเคนะ สอง เอช กันก่อนนะครับ มาลุยกันนะโหมด สอง เอช นะครับ มันเป็นรอยไถเก่าด้วยนะและน้ำก็ขังนะลองดูที่ไปได้ปะ นี่ มันฟรีแต่ล้อฝั่งซ้าย แต่ไม่ได้นะนี่ ลองกระแทกช่วย สับสองไปได้ไหม ไม่ได้นะเออว่ะ ถอยหลัง เร่งไปที่รอบที่มีแรงบิดไม่ได้นะไม่ได้ นะแม้ว่าเราเร่งรอบไปที่แรงบิดก็ตามก็ไปไม่ได้เหมือนกัน นะเกินหน้าประมาณ สองพัน รอบ ไม่ได้นะฉูดฟรีอยู่ข้างเดียวนะฝั่งฝั่งที่มีกล้องเนี่ย ล้อไม่หมุนเลยเอ้าโหมด โฟร์ ไฮ นะ four high สี่ล้อความเร็วสูง ไปได้ปะเดินหน้าไป เอาเลยเว้ยทีนี้นะล้อหน้าก็ เฮียแล้ว <laughs> four high ก็ไม่ขึ้นเลยกูน่าจะโดนด่าแน่เลยทีนี้ ตายนะตาย four high ไปไม่ได้ว่ะ ลองกระชากช่วย เร่งรอบที่รอบที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขึ้นกระจกก่อนเดี๋ยวมันฉูดใส่ ไม่ได้นะ four high ไม่ได้แล้วนะนี่ได้ใช้ diff lock กับ สี่ แอล แล้วนะลงกระจกก่อน four slow แม่งน่าจะติดจริงแล้วแหละทดสอบแต่ติดจริงนะแขวนแล้วตอนนี้ four slow แล้วตอนนี้ เหี้ยติดจริงแล้วสวยแล้วกู <laughs> ยิง diff นะไปได้หรือเปล่า เอ้ยดิ diff มีแรงนะ diff มีแรง ยิง diff นะติดหรือเปล่า หักพวงมาลัยช่วยนะ กลัวน่าติดจริงแล้ว สวยแล้วนะสวยแล้วสวยแล้ว เหมือนมันจะแขวนนะคุณผู้ชม เกียร์สองดู นี่ยิง diff แล้วนะเนี่ย ให้ตายเถอะโรบิน เกียร์สองนะไม่ขึ้น ผมว่าน่าจะแขวนแล้ว เออแขวนแล้วยิงด้วย น้องลากรถไถเลยฮะ ตายแล้วกูกูมาทำอะไรครับเนี่ย ให้ตายเถอะติดจริงแล้วท่านผู้ชม นี่ครับก็คือใช้แบบ ฟังก์ชันหมดแล้ว นะ four low ยิง diff ก็ติดนะครับนี่ เห็นไหม เราจะเร่งแรงเร่งช้า มันก็ติดนะเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่า มันแขวน นะครับมันเป็นดินหล่มนะผมไถตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่องค่อนข้างที่จะลึก นะแม่งแล้วก็ติดจริงแล้วด้วยนะสวยแล้วกู ดีนะไม่เป็นไรเรามีรถไถนะเดี๋ยวให้รถไถตัดกลางๆก่อน อันนี้เห็นไหม ก็คือโฟร์วีลก็ติดได้นะผมลองให้ดูแบบคร่าวๆไม่นี่ผมไม่ได้กระแทกแบบแรงรุนแรงอะไรนะ รู้สึกว่ามันจะตั้ง มาด้านหน้าเนี่ยตั้งแล้ว นะครับ ทดสอบจริงนะติดจริงนะล้อนี้ยังลอยอยู่ ก็คือลมยางมีผลเหมือนกันต่อการจับ เห็นไหมฝั่งนี้ก็ ยืดยุบกันเลยทีเดียวเชียว นะเราลองกระแทกแรงๆดู เผื่อมันจะไปได้หรือเปล่า นะไอ้ยาลังกานะ จะทดสอบแต่ติดจริงนะไม่เป็นไร ติดจริงเราก็ เอารถไถลากนะอย่าไปซีเรียสนะทดสอบไม่ได้เป็นความรู้นะบางคนก็ ไม่เข้าใจนะครับโฟวินก็ติดได้นะ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะครับ ดูสิว่าจะไปได้หรือเปล่า ตั้งแบบนี้ก็แล้วกัน มันน่าจะติดจริงแล้วแหละ ถ้าบอกกันเลยทีเดียวเชียว กูจะโดนด่าไหมวะเนี่ย ต้องปิดกระจกนะท่านผู้ชมที่เคารพ เทีหนึ่ง มันยิ่งขุดยิ่งฝังนะ นี่ถอยหลังไม่ไปเลยคุณที่ดู นี่สายพวงมาลัยช่วยแล้วนะเนี่ย ยิ่งฝังติดนะติดจริง ติดจริงๆแล้วก็ต้องลากจริงๆไม่เป็นไรนะ เราชินแล้วนะ กับสถานการณ์แบบนี้ นี่มันฝังเยอะมากเลยนะล้อเนี่ย เราต้องเรียกแทรกเตอร์นะครับ ไอเราเนี่ยมันชอบหาเรื่องนะ ก็ท่านผู้ชมได้สาระความรู้แหละผมมองว่านะ เอาเป็นว่าก็ ไม่ต้องดราม่านะ ลากนะ นี่ได้เห็นด้วยว่า ข้างหน้ามันตั้งนะ หรือให้ดันดี ดันท้ายดีกว่าไหม ดันท้ายลากหน้าดีท่านผู้ชมมันได้วิธีลากรถเนี่ย คุณจะลากด้านหน้าก็ได้นะคุณจะ ดันด้านท้ายก็ได้นะแต่คุณต้องมีการกันชนนะ ในถ้าหน้าตั้งแบบนี้ผมมองว่าให้ลากไปด้านหน้าดีกว่า นะหรือไม่ก็ดันท้าย <laughs> ดูดูดูหน้ามัน หน้าบอกมึงว่างจัดในสัตว์ <laughs> ติดจริงครับติดจริงครับ ติดจริงๆ เอาไงโชเฟอร์ ดันไหม แม่งมันติดจริงว่ะ ดันท้ายอ่ะ กูใส่ห่วงไว้แล้วแต่ว่า ดันท้ายก็ได้ลองดันท้ายดู ดันท้ายไหมหรือว่าไง ต้องค่อยๆนะ ดันท้ายเหรอ มันไม่ใช่เป็นที่รถนะ มันเป็นที่เอ่อคนขับด้วย เอาเดี๋ยวให้โชเฟอร์ดันท้ายดู เริ่มเละเลยครับแม่เจ้า ไม่เป็นไรนะเรามีล้าง ก็ไปอัดฉีดเอา ลำบากเลย ลองดู ได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้ติดจริงแม่เจ้า เราจะให้แทรกเตอร์ แอล สี่สิบเจ็ด ดันกันชนนะครับเนี่ย กันชนต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งนะที่จะดันท้ายได้นะ แล้วก็ค่อยๆนั่นนี่ค่อยๆ นี่ผมใช้เกียร์หนึ่งนะ นี่ฟรีทิ้งอยู่กับที่เลยนะครับใส่วงอะไรช่วยดีกว่า ปิดแอร์นะ ก็คือลมเนี่ยเราเติมเติมค่อนข้างที่จะเยอะ ทำให้ล้อเนี่ยมัน มันมันค่อนข้างที่จะไม่กรอบ กระแทกช่วย เร่งเร่งไปที่รอบ รอบที่มันมีกำลัง อยู่กับที่เลยคุณคิดดู ถอยช่วยเกียร์สอง พุ่งไป ไม่ไปนะ นี่ขนาดพ้นเออหลุมลมนะ แป๊บ เดี๋ยวอ่านกล้องไหม มันติด เหงื่อแตกยิงเลยนี่ ก็คือลมเราเติมเยอะนะมันก็มีผลเหมือนกัน เลื่อนกล้องแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งโชเฟอร์ติดจริงครับติดจริงโชเฟอร์บอกมึงมาทำทำควยเลย โอ้โหกล้องเอง เอ้าไปลุยกันนะ แม่งต้องโดนล้างรถอีกแล้ว เอาเกียร์หนึ่งนะ ค่อยๆไป เรียบร้อย นะ ติดจริงนะไม่ใช่ตัวแสดงแทนเหงื่อแตกจริง เออพวกกูสาดันอะไร เละนะตรงนี้ น้ำมันล้นนะนี่ล้นมาจากฝั่งนู้น นะ ก็ไม่เป็นไรนะได้ลองนะว่า นี่แหละมันถ้าลมยางปกตินะสักสามสี่ทั้งหน้าหลังเนี่ยผมมองว่ามันสลัดโคลนได้นะแต่ว่าเราเติมลมค่อนข้างที่จะตึง นะใส่ลมเยอะๆเพื่ออะไรนะบางคนก็งงว่าเออมึงไทยลุยทามออฟโรดออฟโรดแบบนี้ นะในสวนปาล์มนี้มึงใส่ลมเยอะเพื่อ นะก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเดี๋ยวเราเอารถไปบรรทุกปาล์ม นะ แล้วน้ำหนักบรรทุกมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะลมเราก็ต้องใส่เยอะ นะเพื่อป้องกัน ไม่ใช่ป้องกันสิเพื่อให้ได้รองรับบรรทุกเอ่อน้ำหนักบรรทุกได้เยอะขึ้น นะก็ต้องใส่ลมเยอะนะถ้าใส่ลมอ่อนเนี่ยยางจะบวมเร็วเสียหายเร็ว นะผมเคยลองมาแล้วนะแต่นี่ก็ลองให้ดู นะแบบ ลมตึง นะทั้งหน้าและหลังเลยนะมันก็จะ สลัดโคลนยากนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะเอาลมออกนะแล้วก็ทดสอบให้ดู นะถ้ามีเวลานะลมสักสามสี่สามสามเนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะขับง่ายกว่านี้นะสลัดโคลนได้ง่ายมากกว่านี้เยอะ โอเค นะคลิปนี้มานี่กันยาวนานนะจะลองโฟร์วิวแต่ติดจริง นะ มันหลากหลายปัจจัยนะบางคนก็คิดว่าเออโฟร์วิวไม่ติดแล้วพี่ มันไม่ใช่นะ นะหนึ่งหนึ่งเลยก็คือลมยางมีผล นะฟังก์ชันของรถแต่ละรุ่นที่ให้มามีผลหมดนะ diff lock ไม่หลุดนะเมื่อกี้ที่ผมลองเนี่ยไม่หลุดก็ยังไม่ขึ้น นะพื้นที่ก็มีผลเหมือนกันดินสภาพดินนะบางคนก็ดูว่าเออทำไม มันขึ้นง่ายนะ ในรถอีกคันนึงขึ้นง่ายในรถอีกคันนึงขึ้นยากนะมันก็หลากหลายปัจจัย ก็ไม่ว่ากันคลิปนี้ทดสอบคร่าวๆนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจะให้ทดสอบกับฟรีแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันดู ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้นะอุ้ยลองสั่น นี่ดูติดจริงนะแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม